เพื่อรับชมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกสามกองสลากพลัสลีกแมตช์ส่งท้ายฤดูกาลเล็ก เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี
กองสลากพลัสลีกนะครับ กูกูเอว่านะครับ ขอ เป็นกำลังใจนักพากย์โอ้ขอบมากครับผม มือใหม่นะครับ เกมเริ่มแล้วครับแม่โจ้บุกจากซ้ายไปขวามาดูจังหวะนี้ก่อนนะครับ ส่งให้เปิดให้จังหวะนี้เปิดมา ล้ำหน้าไปแล้วนะ จังหวะนี้เปิดในจังหวะนี้ทองชัยจังหวะพักบอลยิงจังหวะนี้
Go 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 แม่โจ้ยูไนเต็ด ได้ประตูจากหมายเลขยี่สิบสองทองชัยอัมพรวิมาน
แม่จังหวะนี้ แม่โจ้ยูไนเต็ดขึ้นนำไปแล้วนะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์การไลฟ์สดนะฮะเดี๋ยวเราจะทางเราจะรีบแก้ให้โดยเร็วที่สุดนะฮะ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก แม่โจ้ยูไนเต็ด ขึ้นนำกำแพงเพชรเอฟซีไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
แม่จับ เกมกำลังจะเริ่มแล้วนะครับในครึ่งเวลาหลังเกมเริ่มครับเคลียร์จากกำแพงเพชร เอฟ ซี เกม ขึ้นมาจังหวะนี้เปิดยาวมายังติดแม่โจ้ยูไนเต็ดเอ้า เปิดมาจังหวะนี้ยังติดอยู่ครับแม่โจ้พงพันธ์กลับมารับผิดชอบหน้าที่ได้ แล้วก็ยังติดจังหวะนี้ เข้าไปแล้วโห จากความผิดพลาดของแม่โจ้ยูไนเต็ดจังหวะนี้ ล้ำไหมครับไม่ล้ำด้วยครับ ประกาศ เตะมุมจังหวะนี้ โอมาเข้า เป็นประตูไปแล้วนะครับ
Go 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 แม่โจ้ยูไนเต็ด ได้ประตูขึ้นนำจากผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดสราวุธไพรวงศ์
ตอนนี้โมเมนตัมก็ตกมาของทางนี้เปิดเข้ามาในกรอบโมงสกัดเคี่ยวไปจังหวะนี้เอาไปโต้ลงโลกจังหวะนี้หลุดแล้วครับเอาเบโต้ เลี้ยงไปจังหวะนี้อยู่ไม่อยู่ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้หู หลอก ยังไง บุกไหม หมดเวลาการแข่งขันนะครับผม
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง แม่โจ้ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะกำแพงเพชรเอฟซีไปด้วย สกอร์สองประตูต่อหนึ่ง